การสร้างผนังเราสามารถเริ่มต้นสร้างผนังโดยการไปตั้งค่าความหนาของผนัง ไปที่เมนูคำสั่ง Setting เลือกคำสั่ง Wall Thickness ใน Dialog Input Data กำหนดความหนาของผนังที่ต้องการ คลิกโอเค เลือกคำสั่ง Snap Setting กำหนดค่า Snap Step เป็น 50 และ Angle Snap เป็น 15 องศา คลิกโอเค ในส่วนของ Snap Setting เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้จากแถบเครื่องมือทางด้านล่าง คลิกเครื่องหมายถูกเพื่อเปิดใช้งาน ในการสร้างผนังเราจะเลือกใช้คำสั่ง Draw Wall กำหนดค่า Locate at เป็น Right Side คลิกซ้ายเพื่อกำหนดจุดเริ่มต้นในการสร้างผนัง ลากเมาส์เพื่อกำหนดระยะของผนังที่ต้องการ คลิกซ้ายเพื่อยืนยันระยะ หรือกำหนดขนาดผนังที่ต้องการลงไป กรณีต้องการแก้ไขผนัง เราสามารถคลิกเลือกผนังที่เราต้องการแก้ไขให้เป็นไฮไลท์สีเหลือง และเลือกคำสั่งในการแก้ไข เช่น คำสั่ง Move เป็นการเคลื่อนย้ายผนัง เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางและระยะในการย้าย หรือเราอาจจะเลือกคำสั่ง Copy เพื่อคัดลอกผนัง เลือกคำสั่ง Delete เพื่อลบผนัง เลือกคำสั่ง Break เพื่อแยกผนัง เลือกคำสั่ง Extend เพื่อทำการต่อผนัง เลือกคำสั่ง Thickness เพื่อกำหนดความหนาของผนังใหม่ กรณีผนังแสดงการเชื่อมต่อที่ไม่สมบูรณ์ เราสามารถคลิกเลือกที่ผนังและเลือกคำสั่ง Connect และเลือกผนังด้านที่ตั้งฉากเพื่อปรับแก้ไขผนังให้เชื่อมต่อโดยสมบูรณ์ หรือเราอาจจะเลือกเปลี่ยนสีผนัง โดยการเลือกคำสั่ง Color และเลือกสีผนังที่ต้องการ การใส่ประตู เราสามารถเลือกคำสั่งการใส่ประตูได้จากแถบเครื่องมือทางด้านซ้าย เลือกคำสั่ง Single Door เลือกคำสั่งแล้วกำหนดความกว้าง ความสูง Elevation ระดับความสูงจากพื้นถึงประตู คลิกโอเค เลื่อนเมาส์ไปยังผนังที่ต้องการใส่ประตู เลื่อนหาระยะที่ต้องการใส่ประตู กด Space Bar เพื่อกำหนดการเปิดซ้ายเปิดขวา คลิกซ้ายเพื่อใส่ประตู กรณีต้องการใส่ประตูรูปแบบเดียวกันที่ตำแหน่งอื่น ก็สามารถเลื่อนเมาส์ไปที่ผนังที่ต้องการใส่ เลื่อนเมาส์หาตำแหน่งที่ต้องการ คลิกซ้ายวาง เลือก Double Door กำหนดค่าความกว้าง ความสูง และ Elevation คลิกโอเค ในการใส่ประตูหน้าต่าง เราต้องการให้อยู่กึ่งกลางของผนัง เราสามารถคลิกตั้งค่าโหนดที่ด้านล่าง คลิกเลือก Balcony Door คลิกเลือก Window กรณีต้องการแก้ไขประตูหน้าต่าง เราสามารถคลิกเลือกประตูหน้าต่างที่ต้องการแก้ไข หลังจากนั้นทำการแก้ไข เช่นคำสั่ง Move Copy Delete หรือกำหนดความกว้าง ความสูงของประตู กำหนดระยะที่ต้องการ กำหนดการเปิดเข้า เปิดออก กำหนด Add Cover เพื่อใส่กรอบหรือว่าบัวที่ประตู เลือก 3D Model เพื่อกำหนดรูปแบบของประตู คลิกโอเค คำสั่ง Niche เป็นคำสั่งในการเจาะผนังแบบไม่ทะลุ เลือกคำสั่ง Niche เลือกคำสั่งแล้วกำหนดขนาดความกว้าง ความสูง elevation ความลึกที่เจาะลงไปในผนัง คลิกโอเค เลื่อนเมาส์ไปที่ผนังที่ต้องการเจาะ คลิกซ้ายเพื่อยืนยันการเจาะ ระบบก็จะทำการเจาะผนังให้เราโดยทันที คำสั่ง Partition Wall เลือกคำสั่ง Partition Wall เลือกกำหนด Locate at เป็น Right Side คลิกกำหนดจุดเริ่มต้นในการสร้างผนัง กำหนดระยะของผนัง คลิกโอเค ระบบแสดง Dialog Partition Wall เลือกชนิดของ Partition Wall เป็นลักษณะ Full Partition Lower Break Partition Up Half Partition เลือกรูปแบบของ Partition Wall ที่ต้องการ เลือกรูปแบบแล้วคลิกโอเค ระบบก็จะทำการเพิ่มเติมรูปแบบของ Partition Wall ให้เรา